สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สามถึงเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ชาววันพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ มาชาวพุธกลางคืนเรามาตั้งจิตไปพร้อมๆกันดูซิว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง พุธกลางคืนสัปดาห์นี้ เหมือนมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะครับแล้วก็เหมือนวางแผนอะไรบางอย่างด้วยเช่นกันและมีผู้หญิงทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายนะชาวพุธกลางคืนนะจะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายหรืออาจจะตัวคุณเองทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายอาจจะต้องวางแผนหรือวางแผนในการแก้ไขปัญหาหรือทำงานโปรเจกต์อะไรบางอย่างรวมทั้งการเดินทางไกลก็เกิดขึ้นได้นะครับและมีผู้หญิงที่มีอำนาจ The Empress นะจักรพรรดินีหมายถึงแม่เรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าแม่หรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จนะครับการรื่นเริงสังสรรค์หรือการเฉลิมฉลองการแต่งงานหรือต้องไปร่วมงานแต่งอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามทุกอย่างจะนำพาซึ่งความสำเร็จและมีไพ่ The High Priestess มาความหมายคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับองค์เทพที่เป็นผู้หญิงอาจจะเกี่ยวข้องหรือคุณขอพรอาจจะนำพาสำเร็จหรือท่านจะปกปักรักษาด้วยเช่นกันแต่ถ้าความรักให้ระวังรักซ้อนแล้วกันนะครับนะอ่ะทีนี้ ชาววันพฤหัสบดีเมื่อกี้ชาวพุธกลางคืนมาละพฤหัสบดี เป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ พฤหัสบดีในสัปดาห์นี้โอ้โห มีเงินเงินก็เงิน และก็เงิน เงินเงินเงินในสัปดาห์นี้ถือว่าชาววันพฤหัสจะได้เงินอะไรบางอย่างหรือทำงานหาเงินได้หรือได้เงินอะไรบางอย่างที่มาแน่ๆใช้คำนี้เลยและมีผู้หญิงผู้ชายที่วางแผนเก่งหรือตัวคุณเองนี่แหละบริหารจัดการได้และมีผู้หญิงที่มีอำนาจอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณที่เป็นผู้หญิงนะหรือหมายถึงแม่เมียก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วมีไพ่เด็กก็เกิดขึ้นหมายถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าลูก อาจจะเกี่ยวข้องในสัปดาห์นี้ที่คุณต้องคอยดูแลจัดการก็เกิดขึ้นได้สำหรับชาววันวันพฤหัสสัปดาห์นี้ถือว่าค่อนข้างชิวๆไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากังวลพอทุกอย่างเหมือนลงตัวหมดแล้วตอนนี้จัดการเรื่องลูกเรื่องการหาเงินใจตอนนี้ต้องวางแผนชีวิตละสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ของคุณแบบไม่มีอะไรที่ต้องกังวลใจได้เลยใช้คำนี้เลยนะครับผม